ได้ไพ่กำไลไพ่ใบนี้เป็นไพ่กำไล8เหรียญ ได้มาแล้วก็ไม่พอหรอกจะเอาอีก คิดเลยตอนนี้อยากได้เงิน อยากได้กำไรโดยเฉพาะคนที่ทำค้าขาย ไม่พออยากตุนเก็บไว้ จริงป่ะเนี่ย เพราะรายจ่ายมันได้มาก็จ่าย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  อย่าโลภมากนะ คนวันเสาร์เนี่ย หลายคนมีดวงเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัด นะครับ หลายคนเลย แล้วก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ เนี่ยได้ไพ่เดินทางเห็นไหมเนี่ย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้ หรือจะกลับไปเยี่ยมญาติก็ได้ นะครับเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดได้ไพ่ใบนี้ เรื่องงานก็ได้ แต่บางทีมันอาจจะได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นัก รายจ่ายมันก็ค่อนข้างเยอะ สัปดาห์นี้สิ่งที่น่าวิตกกังวลก็คือเรื่องสุขภาพ ของคนรัก ถ้าคุณมีคนที่คุณรักเช่นพ่อแม่ลูกแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เรียกสุขภาพของคนใกล้ตัวคุณเนี่ยน่าเป็นห่วง ถ้าคุณไม่สบายอยู่ คุณก็ มองดูเหมือนจะเข้มแข็งขึ้น เพราะมีคนป่วยแทน <laughs> ไม่ใช่อารมณ์นั้นหรือเปล่าหรือมีคนที่เอาเป็นว่าถ้าเราทุกข์ใจอยู่นะบางทีมันมีคนที่ทุกข์กว่าเราอ่ะ มันมีคนที่เราไปเจอแล้วเขาทุกข์กว่าเรา มันทำให้เรารู้สึกเข้มแข็งขึ้น เหมือนเราจะเป็นผู้นำขึ้นมาประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้ นะอย่าไปทะเลาะกับลูกค้านะสัปดาห์นี้ ให้จำไว้นะอย่าไปทะเลาะกับลูกค้าแล้วก็จะเดินทางไปไหนอะตรวจตาเรื่องกระเป๋าเอกสาร หรือว่า อะไรสักให้มันดีสักนิดนึงนะครับไม่งั้นแล้ว เดี๋ยวลืมไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบนี้ มันเป็นไพ่ที่ติดกับไพ่7ดาบ นะครับ สังเกตดูนะครับอันนี้ไพ่มันติดกันนะต้องหยิบมาพูดหน่อยนะครับ เวลาไพ่ติดกันเนี่ยต้องระวังสุขภาพแล้วล่ะครับมันเป็นธาตุลม ธาตุลมหมดเลย นี่ก็ธาตุลมเป็นไพ่ธาตุลมนี่ก็ธาตุลม ขาไขว้ไปแขนไขว้ไปนะดังนั้นคนวันเสาร์เนี่ยต้องระวังการเดินเหิน การหกล้ม ของหายนะเส้นเอ็นกระดูกแข้งขาแขนต่างๆของใครบ้างของตัวเราและของแฟน ของคนที่เรารักอ่ะ บางทีคนรัก หรือแฟนหรือคนที่เรารักเนี่ยเดินไม่ถนัดซะละ บางคนตัวบางทีตัวเราเองเจ็บ แข้งเจ็บขาเจ็บแขนเจ็บคอเจ็บบ่าไหล่ก็มี เบาสุดปวดฟัน ปวดฟันปวดท้อง ประมาณนี้ นะไพ่ใบนี้มันจะเกี่ยวกับขาเห็นไหมกับหัวเห็นไหมเนี่ยหัวขาแล้วก็จุดแต่เน้นไปที่ขาต้องระวังนะ ดูแลสุขภาพสักนิดหนึ่งแต่ยังถ้าคนค้าคนขายยังสามารถทำเงินได้ นะครับวันที่ดีมีวันที่12 13 14 15 16นะครับ17ไม่ค่อยดี17กับวันพรุ่งนี้ไม่ค่อยดีจริงๆไม่ดีนะเมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าจังหวะดียังมีโอกาสดีในเรื่องของการค้าการขายหรือการเดินทางหรือการโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็ทำให้มีออเดอร์เข้ามาบ้าง ก็หนักเป็นเบาไปได้พิมพ์ร้ายกลายเป็นดีหน่อยเร็ว นะเจ้าชะตาได้ไพ่ดี ดังนั้นถือว่าคุณมีความสามารถในการหาเงิน นะครับมีความสามารถในการหาเงิน ให้พิมพ์ดียิ่งขึ้นหรือร้ายกลายเป็นดีก็ได้สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ยังมีความสามารถในการหาเงินอยู่ นะครับแต่ให้ระมัดระวังเรื่อง สุขภาพของตนเอง นะครับดูซิว่าประกันหมดไหมมีประกันไหมเพราะมีดวงเสียเงินเกี่ยวกับค่ายาค่าทำฟัน ค่ายาค่าอยู่ค่ายาค่ารักษาค่าติดต่ออะไรต่างๆพวกนี้ นะ คุณน่าจะแข็งแรงขึ้นแหละจริงๆอ่ะ นะ มันไพ่เพศนี้เป็นไพ่ปวด หัวปวดท้องปวดแข้งปวดขาปวดฟันปวดอะไรประมาณนี้ นะเอาไม่เป็นไรฐานดวงสบายมาก นะอย่าให้น้ำหนักตัวสูงขึ้นก็แล้วกัน นะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความหวานความมันความเค็มไว้สักหน่อยเกณฑ์ชะตาของคนวันเสาร์นี้ สำหรับคนที่โสดให้โสดก่อน นะครับสำหรับคนที่โสดให้โสดก่อนคนที่มีคู่ แล้วหรือคนที่มีเรื่องรักแทรกรักซ้อนเข้ามา ต้องระวังมากๆเลยเพราะคนที่คุณคบ ไว้ใจไม่ได้หรือคุณก็ไว้ใจไม่ได้เช่นเดียวกัน นะมันบอกไว้แบบนี้นะสำหรับคนที่ทำไม่ดีนะถ้าคนทำดีไม่เป็นไรไม่ต้องไปวอรี่ไม่กระโดดข้ามผ่านคำทำนายนี้ไปเลย นะครับอีกข้อหนึ่งที่ผมจะบอกคือถ้ามีคดีความยาว ถ้ามีคดีความยืดเยื้อ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรอย่างเบาก็แค่ว่าให้ระวังช่วง วันที่17แล้วก็วันเอาเป็นว่า7วันเนี้ย มีดวงทะเลาะกับคนในบ้าน หรือที่ทำงานแค่นั้นแหละ ระวังไว้นิดนึง นะ แต่ถ้าแรงถึงขั้นคดีความมันแปลว่ายืดเยื้อไม่จบง่ายๆ นะครับธาตุน้ำธาตุลมธาตุลมนี่จะเกี่ยวกับคำพูดธาตุดินคนวันเสาร์นี่เก่งเหนื่อยแต่ทำมาหากินเก่ง ธาตุดินธาตุไฟมีไหมมี ไม่มีธาตุมีธาตุไฟโอเคค่อยยังชั่วหน่อย นะครับ งานก็มีเข้ามาแต่ยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่นักอยากได้เงินมากกว่านี้ ถ้าคนไหนที่อยากจะได้งานเพิ่มช่วงสัปดาห์นี้ยังไม่เด่นเท่าไหร่ แต่มันคนที่มีงานอยู่แล้วจะเด่นกว่าแต่อยากได้งานเพิ่มอยากได้มากกว่านี้ อย่าหักโหมมากดูแลสุขภาพให้ดีนะครับผม มิฉะนั้นแล้วบางคนก็ตั้งใจว่าจะทำงานหนักๆเผื่อมีจังหวะของการหยุดพักงานแค่นั้นเองนะครับ สื่อนำโชค ไม่เห็นอะไรเด่นชัด แต่ถ้าเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระ คนวันเสาร์นะ ถ้าเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระ ถือว่า จะได้โชค จาก คนอื่นหรือซื้อง่ายขายคล่อง คนไหนที่มีความรักใหม่ อย่าเพิ่งวางใจคนรักมากเท่าไหร่นัก เพราะมีโอกาสทุกข์เพราะรักได้ พูดถึงคนเฉพาะรักใหม่นะรักใหม่ในอายุประมาณ ไม่กี่วันหรือเป็นหลักไม่กี่เดือนเนี่ย ถ้ารักใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อใจโดยเฉพาะคนรักที่อยู่แดนไกลอย่าเพิ่งเชื่อใจกันโอเคไหม นะครับ สีน้ำเงินเข้ม หรือสีน้ำเงินเข้มอ่ะเป็นสีเสริมดวงชะตา นะครับ เลข9 2 8 5 7เป็นเลขเสริมดวง